รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
ได้ตัดสินใจ ร่วมเดินทาง บนฝันที่แสนไกล หากว่าบนเส้นทางที่เราเดินไป ยังคงหวัง เส้นชัย อาจจะมีน้ำตาในบางคราว มีเรื่องราวที่มากมาย แต่หากว่าเธอต้องการเพื่อนกอดคอแล้วปลุกใจให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองบนฟ้าแล้วเพียงกอดคอ เราไม่มีวันยอมแพ้ ศักดิ์ศรีและศรัทธา สั่งหัวใจ ให้ฉันได้วิ่งต่อไป ให้เสียงของกองเชียร์ปลุกหัวใจ พาฉันไปถึงเส้นชัยสักวันต้องเป็นหนึ่งใจหวังของพวกเรา ขอแลกด้วยหัวใจ ศรัทธาของเราไม่มีวันแพ้พ่ายศักดิ์ศรีชีวิตของเรา
พี่น้องอยู่นี่ขอทางหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการนิยาทอล์ควันนี้นะคะ เต็มห้องส่งของเราเลยทีเดียวนะคะผู้เข้าเหล่านี้ไม่ใช่นักร้องประสานเสียงนะคะที่ผู้ชมรับฟังไปเมื่อสักครู่นั่นคือเพลงศักดิ์ศรีภูเก็ตจากพวกเขาเหล่าขุนศึกทะเลใต้ภูเก็ต FC นั่นเองค่ะวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักพวกเขาทั้งหมดในช่วงของ Talk in Trend วันนี้ส่วนเรื่องของแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาวันนี้จะมีข่าวคราวอะไรมาฝากกันบ้างโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะหลังสงกรานต์แล้วมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจติดตามกันได้ในช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์แต่ว่าช่วงนี้ขอเวลานะคะไปสัมผัสเด็กๆเหล่านี้ใกล้ชิดกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันในช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาค่ะ